อืม อืม ใช่ เอ้ย อืม ต้องมาอัดคลิปตอนที่ผมนั้นเป็นน้ำมูก เฮ้ย เอ้ย อะไรเนี่ย ต้องมาสอนคนนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ได้ หวัดดีคนดูทุกคนด้วย วันนี้จะมาสอนทำทุกอย่าง ยกเว้นการหาเงิน โอ้ย น้ำมูก โอเค อย่างแรกเลยคือ น้องขอมาว่าให้ใส่ไอ้ไฟหน้ารถหน่อยก็คือไอ้นี่ ไอ้ตาเหลืองๆนี่ โอเคได้ มา ขั้นแรกให้เลือกรถบรรทุก ทีนี้ก็มาตรงนี้ ขึ้นรถก่อน โอ้ย น้ำมูกอีกแล้ว โอเค ทีนี้ก็ขี่ตามนี้มา ทีนี้ให้เลี้ยวซ้าย อ่ะ เลี้ยวซ้ายเสร็จ ทีนี้ให้เลี้ยวซ้ายทีหนึ่ง อ่า ให้เป็นแบบแบบนี้เลย โอเค ระวังรถด้วยนะ โอเค พอขี่มาตรงนี้เสร็จ ให้ขี่ตรงไปแบบเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ให้ขี่มาตรงนี้เสร็จ ทีนี้ให้เลี้ยวขวา อ่า เลี้ยวขวาเสร็จ เลี้ยวซ้าย เข้าเส้นนี้ แล้วขี่ยาวไปเลย อ่า ขี่ยาวไปเลย นี่ถึงแล้ว ที่แต่งรถเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับที่ผมมาใส่ไอ้กระบะดำนี่ นี่แหละที่เดียวกัน อ่า วิธีการมาเปลี่ยนกระบะก็คือนี่ อ่า เดี๋ยวผมแถมให้เลย เปลี่ยนกระบะ อ่า กดปุ๊บ อ่า คลิกไป เห็นไหม ตอนแรกผมเป็นงี้ อ่า ทีนี้ก็ ก็เลือกกระบะที่คนนั้นอยาก อยากได้เลย นี่กระบะทุกปุ๋ย กระบะดำ รถสไลด์ รถพื้นเรียบ อ่ะ ก็เลือกได้เลย มาต่อมาสอนแต่งรถ นี่เป็นรูปกระจังหน้าสีเขียวงี้ กดเข้าไป จะมีให้เลือกสามเซตนะ ให้คนกดไปที่เซตแรกก่อนที่เขาว่า head ทีนี้ให้คนนั้นกดไปอันส่วนสุดท้ายเลยที่ที่เขียนว่า strobe ที่เหมือนรูปคีย์บอร์ดอ่ะ นี่ แล้วก็เลือกเลย เห็นไหม เลือกเลย นี่นี่นี่ เห็นไหม เลือกได้หลายแบบ นี่ หรือว่าจะเอาแบบอื่นก็ได้ แต่ผมเลือกแบบนี้เพราะเท่ดี อ่า ทีนี้ก็ทุกคนก็สามารถเลือกได้ได้เลยนะ โอ้ยน้ำมูกอีกแล้วอ่ะ โอเค ก็คร่าวๆนะ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากแต่งแบบอื่นก็คันนี้ก็ของแต่งน้อยมาก ก็มีให้แต่งแค่ล้ออะ ล้อก็นี่ยาง เปลี่ยนยางได้ แต่ว่ารถรถผมเลอะ แล้วก็เปลี่ยนกระทะล้อได้นี่ไหมนี่เปลี่ยนกันเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเป็นกระทะล้อได้ โอเค เสร็จแล้วอันที่หนึ่ง ต่อไป สอนล้างรถหน่อย ที่ล้างรถก็ผมเลยมาเมื่อกี้เลยหรือว่าใครมาตรงตรงนี้แล้ว มีทางอ้อมอะ ขี่ตรงไป นี่ขี่ไปแบบ นี้เลย โอเค ทีนี้ ขี่ตามเส้นไปแล้ว อ่ะ ทีนี้ เลี้ยวนี่ไงที่ล้างรถ นี่ ที่ล้างรถเดี๋ยวมีรถมา ให้คนนั้นถอย ถามว่าไม่ต้องถอยเหรอ ทุกคนเห็นลูกศรไหมเดี๋ยวนึง นี่เห็นไหม ลูกศรก็คือนี่คือหัวรถนี่คือหน้ารถ ทุย นี่คือท้ายรถนี่คือหน้ารถเออจบ พูดผิด ถ้าเกิดใครเอาหน้าเข้าคือมันจะไม่ล้างให้ นี่ อ่าทีนี้ ถอยไปแล้ว ถอยไปเลย ถอยไปเลย อ่าถอยไปเลย ให้ถอยไปแล้วมันมีจะมีรูปขึ้น ตรงด้านขวา จอดต้องจอดให้ตรงด้วยด้วยนะนี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมกดไป ทีนี้ทุกคนก็ก็เลือกเลยฮะว่าจะล้างเสียห้าหมื่นหรือว่าล้างฟรีด้วยการดูโฆษณาหนึ่งโฆษณา ผมเสียเงินดีกว่า อ่ากดพร้อมกันเลย เฮ้ย โอเค เห็นไหมมันล้างให้เลย นี่เป็นไง สะอาดขึ้นเยอะ เรียบร้อยทีนี้รถรถของทุกคนก็จะสะอาด น่าขับ เรียบร้อยอะ นี่แหละที่มาของรถคำว่าสะอาด นั่นแหละตั้งแต่ไอ้คลิปแรกที่ผมมาล้างรถนั่นแหละ คลิปนี้ก็สอนให้นะก็ นั่นแหละ ต่อไปอันสุดอันอันอันสุดท้าย โอ้ยหนอจะสั่งน้ำมูทางคลิปทางคลิปแล้วเนี่ย คือการเปลี่ยน skin คือเปลี่ยนสีแหละเออพูดง่ายๆแต่ว่าผมไม่ได้ลง skin นะ ผมเปลี่ยนสีแบบสีสดๆเลย อ่ะ หรือว่าเขาหรือว่าน้องคนนั้นบอกว่าให้ผมแบบเปลี่ยนสีให้ดูหน่อยแบบวิธีการเปลี่ยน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 สีมันติดอ่างอะไรเนี่ย โอเค ขี่มันนี่เสร็จอ่ะก็อยู่ตรงบ้านเลย อ่ะตรงบ้านแต่คนนั้นเลี้ยวขวา อ่ะเลี้ยวขวาขึ้นไป แล้วคนเลี้ยวซ้ายอะ นี่ไง คือผมทำสี ที่ผมมาเปลี่ยนสีรถนั่นแหละ ทั้งสีรถทั้งสีกระบะนี่นี่แหละ อ่ะ เบรก ดูดูดูมือมือลงรถ อ่ะ คลิกเข้าไป จะมีให้เลือกอยู่สามอย่าง Head ก็คือหัวรถ แบบนี้ โอ้ย เห็นไหม เออ ใครเอาสีอื่นก็ได้นี่ เป็นไง สีฟ้า สีเขียว สีม่วง สีอื่นก็ได้นะผม อ่า สีเหลือง ต่อไปกระบะ ก็รถแบ็ค นี่ เปลี่ยนสีกระบะได้ นี่เห็นไหม เปลี่ยนคือมันเป็นสีก็ก็ก็ได้นี่ เห็นไหม แต่ผมพยายามจะไม่เอาแบบแดงทั้งคันนะ เดี๋ยวมันดูแบบ เออ มันดู ไม่ก็มีสีสัน โอเค ต่อมาก็ก็ตรงกระจก กระจกเนี่ยลง skin ได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันลงยังไง เพราะว่าผมต้องไปหาช่องทางลงแล้วคือ มันไม่มีแอปที่มี skin ไอ้คันนี้เลย มันมีแต่ไอ้อีกคันหนึ่งอะ ล้อ อุ้ย หายไปเลย อ่ะ ก็จบสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ คลิปนี้ไม่ได้มาหาเงินนะ วันคลิปนี้มาสอนเลยเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มันดูคลิปผมด้วยนะจ๊ะ จะวันวาจะวันวาวาเลนไทน์แล้ว ก็ยังไม่มีคู่ เนี่ยคู่ผม ทุย